ขี้
ขี้คือตัวอะไร
เชียร์ลีดเดอร์เชียร์
คำว่าเชียร์
เชียร์เชียร์ที่คำบอก
ให้นักศึกษาแนะนำตัวทีละคนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุกสวัสดีค่ะน้องนุก น้องนุกปีหนึ่งนะคะ ก็ก็ปีหนึ่งไอ้ โคซายสวูค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลูค่ะนิเทศค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะดิฉันอีฟจิบยาดองค่ะ คณะแพทยศาสตร์ค่ะ
โอ้โห
เออได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีครับมาครับถาปัดครับผมถาปัด
สวัสดีค่ะชื่อชื่อบีบัลเลอร์นะคะรหัสห้าเก้าค่ะอันนี้เทศศาสตร์ค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับน้องแม็กครับคณะศิลปะและการออกแบบครับ
โอ้
เออ
เราผ่านวัยใสกันมานานแค่ไหนแล้ว
เมื่อวานเอง
รับปริญญาปีห้าเจ็ดอะพี่
พี่รับปริญญาตอนผมเข้าปีหนึ่งอ่ะ
จริง
แล้วไงอ่ะเอาไง
ปี
สองเราปีสองเอง
พี่จะเราปีสองพี่จะเกษียณแล้วนะ
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
จำความรู้สึกหรือว่าแบบมีประสบการณ์อะไรตอนสมัยมหาลัยไหมแบบ
ประสบการณ์แบบไหนอ่ะ
ดีไม่ดีอะไรก็ได้แบบว่าแบบเออมีเรื่อง
หนูมี
เออ
มีคือข้อสอบไม่ทันแล้วก็เกือบทะเลาะกับเพื่อนเพราะว่าแบบเพื่อนเพื่อนอีกเพื่อนคนหนูเพื่อนหนูชื่อฟันน่ะนางไปสอบใช่ไหมอีฟัน
อุ้ยพี่คะนี่ไซส์อะไรคะ อุ้ยเพื่อนหนูจะใส่ได้ไหมอ่ะ
ก่อนเล่าก่อนคือนางอ่ะคือหนูสองคนจะเป็น buddy กันคือไปเรียนพร้อมกันแล้วอยู่ดีอีฟันอ่ะมันตื่นสายแล้วมันคิดว่าหนูโทรไม่ยอมชวนมันสรุปนางไปถึงห้องสอบนางชะเง้อเข้าไปดูไม่เจอหนูชะเง้อเข้าไปดูไม่เจอหนูหนูหลับอยู่ที่บ้านก็เลยไม่ได้สอบทั้งคู่เลย
เคยติด F นะ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
แต่ว่าแก้สำเร็จ
ไม่แต่ว่า
ไม่แต่ว่ามัน
มันไม่ใช่ความผิดพลาดของเราพอเราติด F เราก็โทรไปหาอาจารย์เขาก็แบบว่าอ๋อเออมันเป็นที่ระบบระบบมันรวนเออแต่ว่าจริงๆเราจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
แล้วเลย
ของนี้จะเป็นประสบการณ์แบบเกือบโดนหมากัด
ใช่หรอ
มันจะมีหมาอยู่ตัวนึงเป็นหมาอ้วนมสวไปดูได้เลยเป็นหมาประจำมอแล้วนางก็จะอยู่หน้าเซเว่นตรงตึกไข่ดาวแล้วนางอ่ะจะเป็นหมาที่เดาอารมณ์ไม่ถูกถ้าอากาศร้อนอยู่ๆหน้านางนอนอย่างเงี้ย
มือวิญญาณ
แล้วคือเด็กแถวนั้นจะ เออกรีดการกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เคยเกือบโดนเพราะแบบเฮ้ยน่ารักอะจะเข้าไปเล่นแล้วนางแบบอารมณ์ไม่ดีอยู่พอดีแต่ก็รอดมาได้ประสบการณ์เกือบโดนหมากัด
เกือบโดนหมากัดโอเค challenge ในวันนี้ง่ายๆแต่เป็น challenge ที่เราเหมือนเคยเล่นบ่อยแต่ว่ากติกานี้ไม่เคยเล่นแต่มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตในมหาลัยของเรานี่แหละแต่ก่อนที่จะบอกว่ากติกาคืออะไร challenge คืออะไรเราจะให้แบ่งออกเป็นสองทีม
ทีมก็มา
ให้เลือกเอาเองเลยว่าจะแบ่งเป็นแบบชาย
หญิงชายหญิงชายค่ะน่ารัก
หรือว่าจะเป็นแบบโอน้อยออกจับคู่ใด
นี่ว่าน่า
น่ารักง่ายง่ายดีง่ายดี
ๆหน้าหลังไปเลยข้างหลังโอเคไหม
โอเค
อ่าข้างหน้า
โอเค
งั้นแบ่งเป็นทีมหญิงกับทีมชาย
แต่แต่ปกติอะไม่นับว่าไม่นับว่าตัวเองเป็นผู้หญิงวันนี้นับเฉยเลย
วันนี้นับวันนี้นับทีมสาวก่อนละกัน
ได้
สาวสาวสู้ไม่สู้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 ไม่สู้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 พวกเราพวกมายะบุ้มบุ้ม
อ่ะมีชื่อทีมยัง ขอขอหน่อยขอชื่อทีมหน่อย
อะไรดีวะ
สามชายแท้
อ่ะสามสามชายแท้แห่งรั้วมหาลัย
มึงต้องให้มันตรงข้ามได้ไหม
เฮ้ยพี่กูว่านี้ดี
ข้างหลังคือสามชายแท้
สามชายแท้แห่งรั้วมหาลัย
แห่งรั้วมหาลัยด้วยอ่ะ
ครับผม
ข้างหน้า
สามหญิงเทียม เขาสามชายแท้เออสามหญิงเทียม
อันนี้เราเป็นหญิงเทียมกับสามชายแท้ เดี๋ยวเราให้แต่ละคนไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันโอเคอ่ะโอเคและนี่ก็คือทีม
สาวสามสาวเทียม
สามสาวเทียม
ทีมนี้ขอชื่อทีมอีกทีนึงค่ะ
สามชายแท้ค่ะสามชายแท้ครับ
ถามจริงมึงคิดยังไงถึงตั้งชื่อทีมแบบนี้
แต่เมื่อกี้ขาดนะ
สามชายแท้ค่ะ
ขาดเลยนะ
challenge ในวันนี้แน่นอนมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตในแบบมหาลัยเนาะเออเพราะว่าเราให้แต่งชุดมาแล้ว เราก็พูดถึงตอนสมัยมหาลัยกันไปแล้วนะ challenge ในวันนี้เราจะให้ใบ้คำ
มาแล้วด้วยท่าทางใช่หรือไม่
ไม่ใช่ อันนี้เราจะเป็นการใบ้คำสามพยางค์
อ๋อ
มันจะต้องมีคำใบ้ให้ใช่ป่ะ ซึ่งคำใบ้ในแต่ละหมวดจะเกี่ยวข้องกับชีวิตในมหาลัยอ่าแล้วก็พอใครที่เป็นคนใบ้อะแต่ละคนพูดได้แค่พยางค์เดียว โดยที่คนเริ่มก็จะพูดแบบเป็นหินอะสมมติว่าเป็นคำว่าเติร์กนุกใบ้คนแรกนุกจะพูดว่า
แฟน
อ่ะอย่างนี้ทุกคนเข้าใจกติกาเก่งมากเลยอะในเมื่อสามพยางค์ก็จะต้องมีคนใบ้สามคน และก็จะต้องมีคนทายหนึ่งคน ถูกปะ
คนใบสาม
ใช่
แล้วใครทายอ่ะ
มีเกสเหรอ
เพราะว่าวันนี้เรามีเกสนะจ๊ะเชิญเลยค่ะ น้องมิวสิก บี เอ็น เค ค่ะ ขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ มิวสิก Bnk48 ค่ะ
อ่า
จึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน
นี่สิวัยใสของจริง
พวกเราอะไสยศาสตร์
ง
ก็ผมกิต Three Man Down ครับ
คุณกับก็ยอมแพ้ทุกที่ฉันเป็นเพื่อนที่แสน
ก็ผลงานก็ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องเทอมสองสยองขวัญนะครับ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะครับ
ในเรื่องนี้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบ่งออกเป็นสาม part แต่ว่าทั้งสาม part เนี่ยจะเกี่ยวกับตำนานในมหาลัยทั้งหมดเลย
ซึ่งจะเข้าเมื่อไหร่นะคะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มิถุนา
มีนา
มีนายี่สิบสี่มีนา
ภาพยนตร์ของพวกเรานะคะก็จะเข้าในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แล้ว
ปลุกตำนานผีมหาลัยบทใหม่ ตึกวิทย์เก่าที่ยืนหนึ่งเรื่องตำนานหลอน ในวันสถาปนาวิญญาณนักศึกษาจะกลับมาที่เตียงซีของเขาประเพณีการเข้าห้องเชียร์ปีนั้นกลับกลายเป็นปีสุดท้าย แท็กทีมหกนักแสดงกิตเบลเจมส์นาน่ามิวสิกและแขกเทอมใหม่นี้ตำนานจะกลายเป็นเรื่องจริงเทอมสองสยองขวัญ ยี่สิบสี่ มีนาคม
รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องกลับไปเล่นเป็นแบบวัยแบบนักศึกษาอีกครั้งหนึ่ง
ก็จริงๆไม่ได้รู้สึกยังไงเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็จบมาไม่นานยังจำ feel นั้นได้
ได้อยู่
แล้วบทที่ได้เล่นก็เล่นเป็นตัวเองด้วยครับคือเล่นเป็นคนกวนส้นตีน
คือจะบอกว่าเราเป็นคน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่เนาะ
ก็พี่ๆจะไปดูกันใช่ไหม
แน่นอน
ใส่ใส่ชุดนักศึกษาไปดูกันเลย
อุ้ยพี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้ว
เมื่อกี้เขาตั้งชื่อทีมเอาไว้ตอนแรกก่อนที่จะมีกิจเข้ามาว่าสามชายแท้ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่สามแล้วเราจะเปลี่ยนชื่อทีมไหม
เออเป็น
หรือหรือจะให้กิจตั้งหรือว่าจะยังไงดี
เป็นนี้ดีกว่า Four Man Down
ได้ป่ะตอนแรกเรามีชื่อทีมทีมนี้คือ
สามสาวเทียม
สามสาวเทียมเออแต่ว่าเนื่องจากมีสี่คนเราจะเปลี่ยนชื่อไหม
รู้แล้ว
ว่าไง
สามสาวและดาวมหาลัย
เออหุ้ยเก่ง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 
เลิศเลิศเป็นดาวไปเลยลูก
challenge วันนี้นะคะเมื่อกี้พี่อธิบายกติกาไปแล้วเราจะใบ้คำสามพยางค์เนาะโดยที่จะแบ่งออกเป็นสองรอบรอบหนึ่งเนี่ยจะเป็นหมวดเกี่ยวกับชีวิตในมหาลัยกับอีกรอบหนึ่งจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องสยองขวัญใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละทีมมันต้องเล่นทั้งสองหมวดคือสองรอบรอบหนึ่งเนี่ยจะให้น้องมิวสิกเป็นคนทายและอีกรอบหนึ่งจะให้มิวสิกได้มาเป็นคนใบ้รอบแรกคิดว่าอยากจะเป็นคนใบ้หรือคนทายก่อนดี
ผมอยากเป็นคนคนใบ้ก่อนละกันคนคนใบ้ก่อนละกัน
อ่าเป็นคนใบ้ก่อน
ดูทรงก่อน
โอเครอบแรกใครจะเป็นคนทายก่อนดี
งั้นหนูทายก่อน
โอเค เป็นคนไทยก่อนใช่ป่ะจะเลือกหมวดไหนหมวดแบบเกี่ยวกับมหาลัยหรือว่าจะหมวดสยองขวัญดี
งั้นสิเอาเอาหมวดสยองขวัญแล้ว
อุ้ย
น่าจะได้อยู่เนาะ
ผมผมทายชีวิตในมหาลัยดีกว่า
อ่า
สิ่งลี้ลับ
งั้นแม็กกี้เป็นหมวดสิ่งลี้ลับเนาะงั้นเดี๋ยวให้ทั้งสี่คนไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น challenge รอบแรกกันเลยค่ะ
มาเลย
แล้วบอก
เริ่มเลย
ดูกังวลอ่ะ
หนูกังวลในตัวเอง
ไม่ต้องกังวลเรายังมั่นใจในตัวน้องเลย
อ่ะเดี๋ยวมิวสิกเป็นคนทายเมื่อกี้มิวสิกเลือกไปคือหมวดสยองขวัญใช่ป่ะ
ใช่
อ่าและหัวข้อที่ได้คือประเภทของผี
ขอบูมก่อนค่ะเรียกพลังสามสี่บูมไปอ่ะอุ๊ย
บิน
ทำทำท่า
โอ้ยบิน
กระด้ง
ทำพยางค์เดียว
เอ่อดง
กระหัง
เอาจริงเก่งมาก
หาย
หัว ไม่มี ห้ามนะคะ
ขอโทษค่ะ
เออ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 
เร็วเร็วเร็วกัดเออเออเก่งมากคาน
คานด้วยเหรอ
มันคานปะวะ
กัด
เมื่อวิญญาณร้าย
แปลง
มนุษย์หมาป่าแวมไพร์เฮ้ยแวมไพร์
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวอะไรคานด้วยข้ามข้ามก่อนค่ะข้ามก่อน
สูง
สูง
ล้าน
เข็ม
เปล
เก่งมาก
ไส้หญิง
ขี้
เอาจะมากระสือเก่ง
เฮ้ยอันนี้ง่ายไป
ขาว
เฮ้ย
เลือด
กัด
แวมไพร์
อุ้ยอันนี้อันนี้
ฟ้อนไทย
เอ่อขาว
ขาวอีกแล้วเหรอพี่มันขาวเลยเหรอ
อันนี้ง่ายไป
ขาว
ฟ้อน
อ่ะ
ไทย
หนู
ขาว
ว่าผีฟ้าเอ้าผีนางรำ
เก่งมากเก่งมากฮะ
มนุษย์หมาป่า
เฮ้ยอันนี้
กล้วย
เอาอะไร
เขียว
เมื่อมันง่ายกันนะกล้วยเขียวหญิง
ผีตานี
หมด
เก่งปะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับรอบแรกถามมิวสิกก่อน
สนุกค่ะ
เออ
หนูสนุกคนเดียวเหรอ
สนุก
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากนะหนูว่าพี่ๆเขาใบ้ดี
แล้วคานอ่ะคาน
อันนั้นเว้นไว้อันนี้
แต่เว้นจริงยังพูดไปยังไงนี่ตัวเองเลยว่าเฮ้ยกูพูดอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เก่งมากเลยนะผีนางรำอ่ะ
มี sense เออผีนางรำใช่
ไม่เคยจะไปรู้อาจจะอยู่ในหนังก็ได้
อุ้ย
น้อง spoil หนึ่ง
ตายแล้ว
บอกเลยว่าไปดูแน่
Standby เรียบร้อยแล้วสำหรับรอบแรกของทีม Four Man Down ฝั่งคนทายรอบแรกก็คือจะเป็นแม็กกี้และฝั่งคนใบ้จะเป็นบีกิตและหมา
อ่า
จะเป็นคนแรก
ค่ะ
คนแรกนี่ก็คือแบบหัวใจหลักเลยนะ
ได้
หมวดแรกที่เราจะทายกันในรอบแรกก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับ
ครับผม
เอาแล้วอุ้ยย่าบาหยันต้องมา
เออ
จับเวลาสามนาทีสำหรับหมวดสิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วคำแรกค่ะ
อุ้ย อุ้ย
เร็ว
ท่าทำท่า
ท่านท้าเหรอ เทล
อะไร
เทล เทล เท เท เท
เท
วะ
ไม่ได้สิพี่มันพูด
เออมันไม่ได้
อ่ะเร็ว
มันพูดไม่ได้
โอ้โอ้ว่าว้ายว้ายว้าย
อ่ะ
ว่าย
ฮะ กราบ
เออบ้าน
ศาลาวัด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 พระพุทธรูปเมน
เอ้ย
กุฏิ
อ้าเมน
โอ้
เอ้ยอ้าเมน
เมนอะไรมันเป็นบ้าน
บวชบวชนักบวช
ไหว้ไหว้กราบแล้วเป็นบ้าน
ศาลพระภูมิ
ไม่ห้ามไม่
ไม่หนูกำลังคิดอยู่
เมื่อกี้ที่มึงพูดแล้วอะบี
บ้า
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 หนัง
ไม่มีความเชื่อมโยงใดๆให้กูเลย ย่าอะย่า
ล้างทรง
เป็นไง อืม
โลก
ฮะ
โลก โลก
อี
อีอะไรวะ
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 อ๋ออีที
เอเลี่ยนเดินจงกรม
โอ้ยแล้วมันจะไปเดินจงกรมแล้วจะไปอีทีทำไมไปเดินจงกรมแล้วจะไปอีทีทำไมวะ
โลก โลก โลก
เออสูง
อะไรวะอีทีไปอีทีอะ
ที่เอเลี่ยนชี้ไง
โอ้ยมันไม่ใช่เอเลี่ยนไง
อะไร
อีอย่างนึงอีอย่างนึงอะ
อะไรวะไม่รู้ว่า
มันทำไม
ข้ามไปก่อนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ข้ามมันก็
ไม่ได้ไม่ได้ข้ามมันก็
ผ่านข้ามคือผ่าน
ไม่ได้
ไม่ใช่
อะไรคือ อี ที อ่ะ
อีทีคืออะไรเอ้าอีทีคือตัวอะไรอี
ข้ามไหมแม่แล้ว
ข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
อะไร
ใกล้มากๆแล้ว
เขาเขาตอบมาแล้ว
ไม่ใช่หรออสุรกาย
ผมพอเขา
ไก่ไก่ไก่
เอออืมอ่าเออเด็กเด็ก
เอ่อมู
อ่า
ไก่ไก่
ปอบผีป่าป่ะ
เฮ้ย
กระหังไง
เด็ก
มู
เด็ก
มู
มารสัตว์พระภูมิ
กุมารมันกุมารมันโอสคูไป
แล้ว
เออ
วะ
มูมันมันโอสคูแล้ว
ไอ้นี่พระพิฆเนศ
ไม่ใช่
ไก่ ไก่
อะไรอ่ะ
ไก่มูอ่ะ
ไก่มูไว้ทำอะไรกัน
ข้ามเถอะ
ข้ามข้าม
ข้าม
ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย
งูงู
งูอีกแล้ว
งูงูงู
งูเหรอ
เออ
มันอยู่
คี
คีเออคี
คี
งูคีเอิม
เจ้าแม่เจ้าแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจ้าแม่นาคีเลยไม้อีกคนนึงอ่ะใบมาดิ
อ่ะแต้วอ่ะแต้ว
แต้วเออแต้ว
ก็เจ้าแม่นาคีไงพญานาค
ใกล้ๆแล้ว
มันเป็นอันนี้
เจ้าแม่โบอาโบอาก็ อะไรวะ
ยากยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับรอบแรก
ครับผม
ก็ดีนะคะ
พวกเราโอเคเนอะ
โอเคโอเค
เฮ้ยสนุกสนุกมาก
เออเมื่อกี้รู้ไหมเขาด่าพี่ว่าอะไรมั่ง รู้ไหม
มันยากไหมถามถามกิจก่อน
เพราะว่าตรงนู้นน่าจะยากใช่แต่เราเห็นไงมันเลยแต่ แต่แต่ อี ที เนี่ย
ไม่รู้จริงๆ
แล้วหนูมาโลกที่มันอยู่นอกโลกอะคืออะไร
มนุษย์ต่างดาว
เออ
เหรอหนูไม่ได้พูดหรอ
แต่มันมีไม่ได้พูด
ตอนนี้เรา standby แบ่งฝั่งเรียบร้อยนะอีฟจะเป็นคนทายในหมวดของแบบชีวิตในรั้วมหาลัย
ถูกต้อง
โอเคพร้อมนะทุกคนกับหมวดชีวิตในมหาวิทยาลัยถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
วะ ใหม่
หนึ่ง
รับน้อง
ถูก เก่งเก่งเก่ง
สอบ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ช่วยน้อง
เข้า
หูแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
เอ็น
สอบมันไม่มีคำว่าสอบอะสอบตรง N N N ฐาน โอเน็ตเอเน็ตไปอะไรอ่ะ
นึกนึก
N entertain N N N C T N อะไรวะ สอบเข้า
ข้ามไหม
ข้ามก่อน
ไป วิท ดัง
เออ บูม
เชียร์เชียร์ลีดเดอร์เชียร์
คำว่าเชียร์
เชียร์เชียร์ที่คำบอก สันทนาการ
มีคำว่าเชียร์
เชียร์เหรอพี่เชียร์เชียร์อะไรอ่ะกองเชียร์เหรอทีมเชียร์ขึ้นเชียร์สแตนเชียร์นั่งเชียร์
ไปอีก
อะไรเชียร์ ข้ามปะมันยากปะ
ทำไม
ข้ามก่อนข้ามก่อน
คนแรก
ลีด อุ้ย ไปไปกล้อง
มีลีดมีกลองแล้วก็มีเพลง
สันทนาการ
ไม่ใช่ค่ะ
เพลงสันทีมสันพี่สัน ทีมสันพี่สันเต้นสนุก เชียร์ เต้น อะไรวะเชียร์ลีดเดอร์ก็ไม่ใช่หรอ โอ้ยข้ามก็ได้ไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยน้องอ้าว สวย
น้องสวย
ทีม
ดาวเหรอดาวมหาลัย
เกือบแล้วดาวอะไร
ดาวดาวเดือน ดาวฮะดาวคณะ โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ที
ฮะ ทีเหรอ
สิบ
จบ
อ๋อ รับปริญญา
ไม่
คิดพูด
รับปริญญาเออทำเออเออ
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำทีสิทธ์ไง
อะไรอะไรเล่า
ทำเล่มปริวิทยานิพนธ์
โอ้ย โอ้โหไว ร้าย
ข้ามคำใหม่
วัยหลายใหม่อะไรวะน้องเหรอน้องน้องรับน้องก็ไม่ใช่อ่ะวัยวัยหลายใหม่พี่วะ พี่
หมดเวลา
ยากยากมากเลยอ่ะ
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างสำหรับรอบนี้ถ้าถามคนไทยก่อนอีก
ยากยากมากขอพูดคำหยาบยากชิบหายเลยพี่
แล้วคำไหนที่คิดว่าแบบยากสุด
จริงๆหนูรู้สึกว่าเป็นวิทยานิพนธ์แต่ว่าพี่ทำได้เลย
แล้วมันมีคำว่าที
ไม่แต่ thesis จบมาแล้วนะแต่อันนี้คือไปไหนรับปริญญาเลย
มันจบแล้วไงเราต้องรับปริญญา
เราก็ข้ามไปเลยสิคะ
ผมคิดว่าผมต้องทายแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังสามสองหนึ่งกูมองเอาอ๋อโอเคโอเคโอเค
รอบนี้ก็คือกิจจะเป็นคนไทยเนาะแล้วฝั่งนู้นบีนากี้มังจะเป็นคนใบนะจ๊ะซึ่งมันเป็นหมวดที่ไม่ยากเพราะมันคือหมวดชื่อคณะ
โอ้
ในมหาวิทยาลัย
เราใบ้กันขนาดนี้เลยครับ
บอกขนาดนี้เลยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมั่นใจไหมหมวดนี้
มั่นใจ
มั่นใจว่าพี่กิตจะตอบได้
ใช่
สามนาทีเกี่ยวกับชื่อคณะในมหาวิทยาลัยดีคนแรกเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
พร้อมแล้วไปค่ะ
อิฐ
สร้าง
บ้าน
เอ่อสถาปัตย์
แมว
หมา
หมอ
แมวหมาหมอ
แพทย์
กด
หมาย
นิติศาสตร์
วิ่งอุ้ยทำท่าเขาวิ่ง
เอ่อ เล่น
เออกี่ไปกี่
เอาวิทยาศาสตร์การกีฬา
เออ เฮ้ยยอมไม่ได้ขอโทษ
ไม่ได้เรากี่ไง
ไงกี่ออกมาขอโทษขอโทษ
เกียร์
แมน แมน
เกียร์แมน
แมน
วักเออเออ
วิศวะ
เลิศเลิศเลิศ
เงิน เงิน
เลข
ไม่เหลืออะไรให้กูแล้ว
เงินเลขเอิม
อ่ะจดจดเออ
บัญชีครับใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะอันนี้ยากอยู่นะ สะสะ
แดง
หนัง
เออ
แสดงหนัง
แสดงหนังแสดงนิเทศอ่ะ
เลิศเลิศเลิศ
เอิม กอกอ
ขอ เออ
กอขอคอ
อะไรอ่ะ
กอขอคอ
อะไรอะไรอ่ะ
มันเป็น
กอขอคอ
อะไรอ่ะ
แล้วก็ขอคอ
อักษร
เลย
อันนี้
อาอา
อะไร
อาอะไรฮะ
หารหาร อาหาร
เอ่อครัว
เออครัว
เอ่อเอ่อการโรงแรมครับ
ไม่ใช่ทำอาหารเลย
อาหาร อาหาร
ฟุตไซเอ่อข้ามครับ
ไม่
มันคือฟุตไซใช่ไหมแต่ผมจำชื่อ
ใช่ไหม
ข้ามไหมข้ามข้ามข้าม
ไม่มีแล้วคำสุดท้าย
ว้าย
เ
เร็วขี่
อะไรอะไร
วิทยาศาสตร์โภชนาไม่ใช่เอ่ออ่ะเอ่ออาหารอาหาร
เราเคยเรียนนะเราเคยเรียน
เราเคยเรียนเหรอกพอไงล่ะการงานอาชีพและเทคโนโลยีเหรออะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ วิทยาอะไรอ่ะ อะไรวะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับรอบนี้เดี๋ยวถามความรู้สึกกิจก่อนเลยในฐานะคนถ่าย
ครับสนุกดีครับ
ยากง่ายกว่ารอบเมื่อกี้ยังไง
อันนี้อันนี้เหมือนจะง่ายกว่า
อ่
อ๋อมันมี scope ให้
อ่า ยังแบบเป็นชื่อคณะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าก็ทำไปได้เยอะซึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยลุ้นมาก
ใช่ข้อสุดท้ายเนี่ยยากมาก
ส่วนใหญ่ได้หมดเลยมีแค่วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ฟาวไปใช่ป่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายอะเมื่อกี้เห็นหน้ากิจคือต่อให้คัดแล้วก็ยังคิดอยู่ยังนึกไม่ออกใช่ไหมเมื่อกี้บีใบว่าไงนะ
หนูใบว่าอาหารปะอาหารแล้วก็ครัว
ซึ่งจริงๆมันคือคณะ คหกรรม
อุ้ย ลึกจังเลยอ่ะลึก
การงานและอาชีพไหมล่ะ
กพอก็มาเมื่อกี้
ไปครับไปไปเลยเป็นการ
กิจดูยังซึมกับคหกรรมอยู่อ่ะ
พี่รู้ได้ไงว่าผมผมกำลังคิดอยู่ในหัวมันมันแค่แบบว่าเสียดาย
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เออเสียดายเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอ่ะ
ใช่ ผมว่า feel เดียวกัน
เอายังไงคุณจะเอายังไง
แต่ว่าเขาไม่ให้ข้ามนะ
อ่าซึ่งเดี๋ยวเราหามิวสิกเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้มิวสิกกับทีมสามสาวเขาก็ดูอยู่ถ้าได้หมวดนี้เป็นไง
หนูว่าหนูไม่รอดยากมาก
ผิดอ่ะ
อ่ะงั้นให้บอกหน่อยว่าของเราอะรอบแรกเราได้หมวดอะไรบ้าง
หมวดผีสางอะ
แบบชนิดของผีประเภทของผี ซอมบี้อะไรใดๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตในรั้วมหาลัยเลยพวกแบบ admission รับน้องห้องเชียร์ อะไร
ยากยาก
อันนี้น่าจะยากอันนี้น่าจะยากอันนี้น่าจะยาก
ได้สอง
ซึ่งคะแนนออกมาแล้วนะจ๊ะทีมสามสาวและดาวมหาลัยได้ไปทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนน
เยอะ
แต่ทีม Four Man Down ก็ได้ไปไม่น้อยสูสีอยู่ได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนน
เดียว เดียวเลย
ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณมิวสิกแล้วก็กิจมากๆนะจ๊ะที่แบบมาร่วม challenge กับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงให้ฝากผลงานไว้หน่อยอะว่าแบบจะให้ไปติดตามอะไรไปดูเมื่อไหร่เข้าเมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้ทุกคนเราเมื่อกี้เราตกลงกันแล้วนะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าหนังเข้าตู้ซ่อนหมีทุกคนจะไปดูและทุกคนจะใส่ชุดนักศึกษาไป
ได้
ซื้อใหม่ทันไหม
ก็ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของพวกเรานะคะ เทอมสองสยองขวัญค่ะ จะเข้าโรงในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แล้วค่ะ
อ่า
ของผมชื่อเรื่องตึกวิทย์เก่าครับ แล้วก็มีเรื่องห้องเชียร์
อ่า
อ่าใช่ แล้วก็
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรอะไรนะ The Sea
เขาบอกว่าเอามาจากตำนาน
ตำนานจริง
ตำนานจริงๆเพราะเมื่อกี้มิวสิกเล่าให้ฟังด้วยว่าไปถ่ายทำที่สถานที่จริงที่มีตำนาน
มันน่าดูตรงนี้แหละ
น่าดูตรงนี้แหละ
นอกจากนักแสดงนำที่มีมิวสิกแล้วก็มีกิจแล้วมีใครอีกไหมคะเออ
เหมือนพวกเราจะแบ่งออกเป็นคู่ละสองคนต่อเรื่องค่ะ ของสิกก็แสดงกับพี่แคร์ของพี่กิตแสดงกับพี่เบล
อ่าใช่
ใช่ พี่กิตอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ไม่ได้นะ
พี่กิตมองตาใสมากเลยพี่พี่ต้องช่วยหนูแล้วแหละจังหวะนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แสดงอ่าเป็นเจมี่เจมกับเอ่อนาน่าปะ
ใช่นาน่า
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
งั้นคือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็คือไปติดตามดูได้แล้วนะคะ กับเทอมสองสยองขวัญนะน่าดูมากแล้วก็ทีมงานตู้ซ่อนหมีทุกคนชอบดูหนังสยองขวัญยกเว้น
ชอบ
ถึงรูเทอร์ไม่ชอบดูเราก็จะลากเข้าไปดู นางกลัวผีมากเออ
จริงเหรอครับพี่
แต่เรื่องนี้ดูไหม
เรื่องนี้ ไม่ใช่เอ้ยผมขอขออะไรนิดนึงก็คือแบบว่าจริงๆรายการนี้ไม่ต้องมี sound effect คนตัดต่อไม่ต้องเลยก็ได้ครับพวกพี่ทุกคนทำได้ดีมาก
คือ
ไม่ว่าจะพูดอะไรแบบเอ้ย อันนี้มันจะว้ายก็ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของช่องนี้ครับ
ครับผม
ขอดูชุดแม็กกี้หน่อยดิแหวกนุกแบกนิดนึงแม็กกี้มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่เราที่สำคัญก็คือว่าแบบนางยังใส่ได้แต่ว่ามันมีคนที่ไม่ใส่ชุดนักศึกษาไม่ได้แล้ว
ใคร
mention มาเลย
คนข้างหลังมึงอ่ะ
เดี๋ยวอย่าทำให้คำ
แล้วตัวเนี้ยตัวนี้ของตัวเองปะ
ตัวนี้ของตัวเองไม่ตัวนี้คือต้องบอกว่าตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วเพราะตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสภาพแบบ
อุ้ยอาทิตย์ยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบลงผมชอบขึ้นผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์เจ็ดยี่สิบสามสิบสี่สิบอาทิตย์ยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบผมชอบสนามผมชอบสนามผมชอบขึ้นลิฟต์
คัดคัดคัด
ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตรสามสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมเตะไส้ก้อยผมเตะไส้โค้งผมเตะลูกโด่งผมเตะลูกชิดยี่สิบสามสิบสี่สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบรุ่นเพชรผมชอบรุ่น